สวัสดีครับทุกคน <coughs> พามาชม ชันโรงนะครับ ชันโรงบ้านทุ่งถุงเงินนะครับ อัปเดตนะครับตรงนี้ น้ำผึ้งเขาก็เนี่ยครับดูครับน้ำน้ำหวานกับเกสรจะผสมรวมกันอยู่นะ แต่ ก็ช่วงช่วงปลายๆก็จะเป็นแบบ เขาจะแยกให้อยู่นะครับ เดี๋ยว ตรงนี้ก็ถือว่าเยอะเยอะแล้วนะครับ ตั้งไว้ตรงนี้ประมาณ เกือบจะปีแล้วครับ แต่ยังไม่ถึงปีดีนะฮะ ก็ประมาณ ห้าหกเดือนแล้วครับ เดี๋ยวเดือนเมษาเราจะมาเก็บนะครับ ถือว่าเป็นค่าเช่าเนาะ นะครับน้องๆชันโรงของผมเองนะครับดู นะฮะสายพันธุ์อะไรไม่แน่ใจครับไปเอามาจากทุ่งนา ก็ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวจะเก็บเกี่ยวน้ำผึ้งเขานะครับ ประมาณเดือนเมษาตอนนี้ก็เดือน เดือนมีนานะครับ เดือนมีนาแล้วนะครับ วันนี้ก็พามาชมนะครับนี่ฮะ ไข่นะครับ ทั้งไข่แก่ไข่อ่อนครับ สวยงาม โอเคครับ